สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่องของว่านนางคุ้มนะครับ ซึ่งก็เป็นว่านมงคลนะครับ ที่มีการ ให้หัวช้ามากเลยครับแตกหน่อแตกหัวช้า และผมก็ได้เคยทำคลิป แนะนำเพื่อนๆถึงการผ่าว่านนางคุ้มนะครับ ทีนี้ก็จะมีปัญหาข้อหนึ่งนะครับเวลาผ่าหัวนี่ ช่วงหน้าฝนนี่เป็นช่วงที่ความชื้นสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าวันไหนฝนตก ชุกๆแล้วครับและตกต่อเนื่องกันหลายวันนี่ครับ จะทำให้ว่านนางคุ้มที่เราผ่าไว้มีปัญหาได้นะครับ ซึ่งผมก็ ไปเจอว่า มันจะเริ่มมีอาการเน่านะครับ แล้วมีเพื่อนบางท่านนี่ก็คอมเมนต์ว่า นอกจากจะการผ่าแล้วไม่ได้จำนวนเพิ่มยังเสียหัวไปด้วยนะครับหัวพันไปด้วยการเน่านะครับ ดังนั้นถ้าช่วงหน้าฝนนี่ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ควรจะเอามาไว้ในร่มนะครับ หัวที่เราผ่าไว้นะครับ นี่ก็เป็นหัวที่ผมผ่าไว้นะครับ แล้วก็ เกิดอาการเน่าเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็แก้ไขทันนะครับช่วงฝนชุกๆนะครับผมก็ไปเช็คดูนะครับ ก็จะเห็นว่า มีเน่ามั่งนะครับ แต่เราแก้ไขได้นะครับเราก็มาตัดส่วนที่เน่าออกนะครับตอนนั้นก็มีส่วนที่เน่าแถวนี้นะครับผมก็ตัดแล้วก็ ดึงออกถูออกนะครับให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ล้างน้ำนะครับแล้วก็มาชำใหม่นะครับทีนี้ก็เริ่มมีสัญญาณชีวิตออกมาแล้วครับนี่ เริ่มแตกนู่นแตกนี่ออกมามั่งแล้ว ก็ไม่ตายนะครับก็รอดมาแต่ถ้าเรา ยังเอาไว้ ให้ฝนตกใส่ได้นี่ โอกาสที่จะเน่าต่อไปก็เยอะนะครับ เป็นข้อมูลแจ้งเพื่อนๆนะครับว่า ฤดูฝนนี่ เราควรจะเก็บ ว่านนางคุ้มที่เรา ได้ทำการผ่าขยายนะครับ มาไว้ในร่มนะครับอย่าให้โดนฝนทุกวันนะครับไม่ไหวนะครับอันนั้นทำให้ เน่าได้นะครับฝนก็จะมีไนโตรเจนด้วยนะครับ ไนโตรเจนถ้าพืชได้รับมากเกินไปนี่ครับ จะทำให้พืชอ่อนแอนะครับ มันช่วยให้โตก็จริงแต่ถ้าได้รับมากเกินไปก็จะทำให้พืชอ่อนแอได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ความชื้นสูงเกินไปแฉะเกินไปก็ทำให้เน่าได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแบ่งปัน เพื่อนๆเท่านี้นะครับวันนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ